ครับผมก็ขอ สวัสดีวันพ่อทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้วันพ่อเดี๋ยวดูว่าผมจะไปไหนบ้างวันนี้แล้วก็ไปซื้อของให้พ่อด้วยครับผม อันนี้นั่งเขียนทำงานทุกวันรกมากไม่กล้าถ่ายไม่ได้ก็ ไม่ได้ทำความสะอาด ด้วยผมเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ เหลือเงินอยู่ประมาณ เหลือเท่าไหร่อยู่200น่าจะ300ได้ไหม280 บาท เดี๋ยวไปซื้อของที่พ่อผมชอบ เดี๋ยว เช้ามืดครับผมเช้ามืด เดี๋ยวไม่ทันพอดีพ่อผมชอบกินเนื้อวัวก็ไปซื้อเนื้อวัวมา ทำกับข้าวให้พ่อกินอย่าเมา ยังมืดอยู่เนี่ยเล่นกับเพื่อนมองไม่เห็นหรอกเห็นไหมลางๆมีเพื่อนแล้ว มาถึงแล้วครับผม ร้านตรงนี้ที่เหลืองๆนี่ที่ผมมาซื้อข้าวประจำแล้วก็รถขายกับข้าว แต่ว่าผมจะมาซื้อเนื้อไปให้พ่อวันพ่อที่ตรงนี้เดี๋ยวมาดู เป็นเขียงเนื้อวัวครับผม เอาเนื้อก่อนเนี่ยเอา200ก็พอ200เงิน อันนี้พ่อค้า ร้านของคุณเหลือ อยู่ที่สุดซอยครับผม เบา มาเล่นกับเพื่อนไปมารับ ได้มาแล้วครับผม อันนี้บาวยังไม่ได้กินลูก ซื้อ เนื้อวัวมา200 บาทนะเป็น200 บาทแล้วก็มีผักด้วย มาเล่นกับเพื่อนไปลูก นั่นเพื่อนมันรออยู่ มีเพื่อนเล่นนะ เดี๋ยวพ่อเราไปทำงานต่อ มีเพื่อนเล่นแล้ว ไหนต้องมา เดี๋ยวเตรียมไปทำงานก่อนครับผม แม่ผมไปวัดมี40 บาท นั่นเป็นพ่อผม แกมาจากที่ทำงาน ยังมาทำงานอยู่นะ มาทำงานมาจากที่ทำงาน เดี๋ยวผมจะ ไปที่ ซื้อเชิญชม แป๊บหนึ่งเตรียมของก่อน
เพื่อการเกษตรค่ะ
ดำ อันนี้
โดยกิจกรรมก็จะมีการเรียนรู้นะคะผ่านการอบรมวิชาการ
ไอ้ดำ แม่ไอ้เจ้าบ่าว มาวัด อันนี้แม่ผมมาวัด
กว่า 16 หลักสูตร
อันนี้ก็คือวัดบ้านผม
นะคะทั้งในรูป
อันนั้นก็บ้านผมตรงนั้นเอง
ออนไซต์ก็มี
อยู่ตรงโค้งแล้วก็
ออนไลน์ก็มี ออนไลน์เนี่ยไปดูได้ทาง channel YouTube นะคะของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ถนนใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ผมไปรับเพชรบรรณามานะครับผม
และในวันนี้นะคะ
ตรงนี้เป็นถนนใหญ่หน้าหมู่บ้าน กำลังจะไป ผมจะพาไปดูที่ผมเอาเพชรบรรณามา อันนั้นจะเป็น โรงงานที่พ่อผมมาทำงานพ่อผมจะทำงานเป็นยามนะ จะมาตอนเช้าแล้วก็กลับอีกรอบนึง แล้วก็ตอนเย็นไปอีกรอบนึงแกแก่มากแล้วครับผม70-80 ปีแล้ว ยังมาทำงานอยู่เลย เดี๋ยวผมจะ พาไปดูสวนเพชรนาครับผม ครับผมเดี๋ยวดู อันนี้เพชรนาอยู่ที่บ้านพี่วัดนะ เห็นไหมเกสรแลบสวย มันเจ้าของสวนนั่งไกลๆแกเป็นคนขี้อาย <laughs> เวลาออกดอกนะเพชรนาอันนี้ฝั่งนี้จะโดนแสงแดดตอนช่วงบ่ายๆนะ จะออกดอกได้เยอะ <coughs> ช่วงนี้ช่วงเช้า <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยขอโทษครับผม เป็นไข้นิดหน่อย อันนี้ช่วงเช้านะแสงแดดจะอ่อนๆอ่อนๆเพราะว่าอันนี้เป็นช่วงฤดูหนาว อันนี้ชวนชม เพชรวนาเกสรนะแรดสวยอันนี้ไม่ได้พี่ออสบ่ได้เอามาเฮ็ดสายพันธุ์เนาะ อันนี้พี่ออสว่าไม่ได้มาเขี่ยเกสรนะถึงจะเกสรแลบสวยเราก็ไม่ได้มาเขี่ยเกสรเพราะว่าอันนี้เป็นไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเป็นเพชรนาที่เกิดจากเพาะเมล็ดจะไม่นำมาเขี่ยเกสรนะอันนี้ดอกสวยแค่ไหนแลบสวยแค่ไหนก็ไม่มาสร้างสายพันธุ์ เพราะมันเป็นต้นลูก เนี่ยคือกิ่งแม่ อันนี้เป็นกิ่งแม่
ยังบอก
ยังไม่เอาอันนี้เขาปักชักมือต้น
แต่นี่ตอน
อ๋อกิ่งตอน อันนี้พี่เอิร์ธเอาเมล็ดพันธุ์บอกเลยว่าเอามาจากไหนเมล็ดพันธุ์
สายอาจารย์เทิดเกียรติ
เห็นไหมพี่เอิร์ธบอกว่าเจ้าของสวนว่าเอามาจากสายของอาจารย์เทิดเกียรติอาจารย์เทิดเกียรติเป็นลูกของคุณ
ลูกเสริม
ลูกเสริม อยู่ลูกชายสองท่านนะครับผมจะเป็นอาจารย์มีอาจารย์เทิดเกียรติแล้วก็คุณ อนุชายเนาะคุณอนุชาคนหนึ่งนั่นแหละเป็นผู้ที่นำเพชรบรรณาเข้ามาในประเทศไทย นี่แหละที่ผมมาคาดเดาก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ สายพันธุ์แท้ๆ จะโตได้ช้านะ ไม่ได้ให้ปุ๋ย แบบธรรมชาติ เดี๋ยวเราฟังดูต้นเล็ก ที่ออกดอก เห็นไหมต้นเล็กออกดอก แล้วก็ไปเกสรแลบมาแบบนี้ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติล้วนๆ นี่ป่ะคือต้นนี้ป่ะ แต่จริงๆมันก็มีนะบางต้นที่อันนี้พูดตรงนะบางต้นก็จะไม่แลบนะแต่ว่าดอกดกแต่ว่าเวลาไม้โตขึ้นมีอายุก็จะแลบเองตามธรรมชาติแต่จะแลบน้อยนะอันนี้บางต้นนะ ที่จะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างเนี่ยอย่างนี้ก็จะแลบสวยๆ เพราะว่าที่ไม่เอามาเขี่ยเกสรเองเพราะว่ากลัวสายพันธุ์จะเสียกลัวเกสรจะไม่แลบกลัว ไม้จะ ไม่ได้สายพันธุ์ เราต้องสั่งนำเมล็ดพันธุ์เข้ามาจากสวนเพชรบรรณาโดยตรงนะครับผมที่ อย่างที่ออสบอกว่า รับเมล็ดมาจากอาจารย์เทิดเกียรตินี่แหละประมาณนี้แหละ กล้องมุมมัว อันนี้เดินทางมาไกลเติบ ต่างอำเภออยู่ต่างอำเภอเอามอเตอร์ไซค์มาครับผม เดี๋ยวเลือกเอาแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวเลือกชมก่อนครับผม ครับผมสวัสดีครับผมก็มาถึงบ้านแล้วครับผมเดินทางไปกลับก็ เกือบ40 กิโลนะต้องใช้มอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าเอาไปรับมาได้ทีละไม่กี่ต้นถ้าเอารถยนต์ไป ขาดทุนน้ำมันแน่นอนครับผม อันนี้ก็ เมื่อคืนขอบคุณนะครับผมทาง ท่านที่อยู่ฉะเชิงเทรารับคู่นี้นะครับผมขอบคุณท่านมากแล้วก็ต้นนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณ ก็ผมไปรับมาได้อีก4 ต้นคือทางพี่ออสจะบอกว่าให้เอามาขายก่อนนะพอได้ตังค์ค่อยเอาไปให้ ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ผมจัดคู่ไว้ให้อันนี้ เป็นไม้ได้อายุนะได้อายุแล้วบางต้นก็จะใบร่วงอย่างที่ผมถ่ายให้เห็นวันนี้แหละก็อยู่ที่คู่ละ480 บาทรวมส่งทุกอย่าง อันนี้ได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ารับมาแพงเพชรบรรณาเขี่ยเกสรเองได้ไหมเขี่ยเกสรการเขี่ยเกสรเพชรบรรณาจะไม่ได้เขี่ยเองนะครับผม ก็อย่างพี่ออสบอกว่าไปรับมานะรับเมล็ดพันธุ์มา คือการเขี่ยเกสรเขี่ยง่ายนะครับผมไม่ใช่เขี่ยยากเลยนะดอกซ้อนแบบนี้ก็เขี่ยได้ง่ายๆแต่ว่าเพชรบรรณาเราไม่เขี่ยเพราะว่าไม้จะเพี้ยนนะถ้ามาเขี่ยไม้จะเพี้ยนสายพันธุ์จะแปลกปลอมไปจะเป็นไม้ที่สายพันธุ์ไม่ตรงสเปคนะไม่ได้เกียรตินะ เพชรบรรณาอันนี้พี่ออสรับมา ที่ผมพูดบ่อยๆ ก็ จะเมล็ดละ30 บาทเลยนะต่อเมล็ด ไม่ใช่ว่าเรามีตังค์เราจะซื้อได้นะผมเองเคยทักเข้าไปถามขอซื้อนะทางเจ้าของสวนท่านจะว่าไม่มีหมดแล้วหมดแล้วอย่างนั้นนะถ้าไม่รู้จักคุ้นเคยกันจริงๆจะไม่ได้สามารถซื้อเมล็ดเพชรบรรณามาเพาะเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อตามทั่วไปที่เขาขายนะผมเคยซื้อนะ ผมเอามาทำเป็นไม้อาลาแหละลงเป็นอาลาแต่ถามว่าไม่ได้เพชรบรรณา 100% ก็บอกอย่างนั้น ถ้าเมล็ดละ10 บาท15 บาทของปลอมแน่นอน มันว่าไม่ใช่ของปลอมหรอกเมล็ดละ10 บาท15 บาทจะเป็น จากการเขี่ยเพชรบรรณาแหละแต่ว่าจะไม่ได้ของแท้มาตรฐานเหมือนกับที่เราสั่งซื้อจากสวนใหญ่โดยตรง อันนั้นคือสวนมาตรฐานอันนั้นจะตกเมล็ดละ30 บาทแต่ว่าถ้าไม่มีความคุ้นเคย จะซื้อไม่ได้อย่างผมซื้อไม่ได้นะผมทักไปซื้อหลายครั้งแล้ว ท่านก็บอกว่าไม่มีหมดแล้วหมดแล้วไม่ได้เกียร์เลยอย่างนั้นนะต้องเป็นท่านที่รู้จักคุ้นเคยกันจริงอยู่ด้วยกันมา อย่างน้อยก็หลายปีด้วยนะถึงจะได้รับเพชรไม่ได้เพชรนามา ราคาดูแพงหน่อยตอนนี้ก็ประมวลภาพต่างๆให้ดูในวันพ่อตอนเย็นก็ต้องได้ไหว้พ่อครับผมพ่อตอนนี้พ่อออกไปทำงานต่อแล้ว แกออกไปทำงานเมื่อกี้เนี่ยที่ผมกลับมาไม่เจอ โอเคครับผมคลิปยาวมากไม่รู้จะลงได้ไหมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณเรื่องราววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ